โดยกติกาที่เราจะแข่งกันวันนี้นะฮะรอบที่เราเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ รอบนี้เราแข่งกันเป็นเบอร์เกอร์แทนนะฮะ
บอกประวัติไปดิเคยแพ้พวกพี่เท่าไหร่
ของพี่โป้งพี่ปั้นนะคะ104ชามค่ะ104ชามค่ะ104ชามค่ะ
เฮ้ยตอนนั้นมันประมาณเท่าไหร่โอ้110ต่อ100 105
แพ้ก๋วยเตี๋ยวเรือประมาณ5ชามลุม6ต่อ2ด้วยซึ่งเบอร์เกอร์ของเขานะที่เขาเตรียมมาให้อันนี้เป็นเบอร์เกอร์แบบไซส์เล็กเป็นพิเศษของเขานะเพราะว่าสำหรับการแข่งขันแต่ก็จะมีทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งไก่แบ่งสองฝั่งเท่ากันฝั่งละ50ลูก
กล้าแบกน้ำหนัก500วันนี้
อันนี้คือแบกประมาณ300โล
3 2 1ไปครับ คือมันยากกว่าที่คิดไปเยอะนะ โมใจเย็นปั้นปั้นปั้นเบาเบาเนาะ เวลาเหลือเยอะมันต้องรีบเราทำตามระบบเราไว้ สม่ำเสมอ
พี่นับด้วยพี่
สามมาเดี๋ยวแบก
เดี๋ยวแบกเอาเลย
ตอนนี้โป้งปั้น2คนกินไปแล้ว10 ลูกนะครับ
สวัสดีครับ
เนื่องจากครั้งที่แล้วที่เราไปแข่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือกับเพจไนท์แมร์ใช่ไหม
ครับผม
ของพี่โป้งพี่ปั้นนะคะ104ชามค่ะ104ชามค่ะ104ชามค่ะ
รอบนั้นเราแพ้ไปประมาณ5ชามมั้งประมาณ110ต่อ105อะไรประมาณนี้
ตอนนั้นแข่งกินแบบ2ต่อ6นะ
2ต่อ6ไซส์แต่ละคนนี่ผมบอกเลยตอนนี้ใหญ่กว่าเดิมอีก <laughs> ซึ่งตอนนี้นะพวกนอกจากไซส์ตัวเขาจะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับเขายังเปลี่ยนชื่อเพจแล้วจาก Nightmare ที่ตอนแรกแปลว่าฝันร้ายครับตอนนี้ชื่อ
ครับผม
Shark Wow Shark Wow เป็นเพจกับรีวิวร้านเหล้า
Shark นี่คือ shark แบบ shark ฉลามนะแล้วก็ WOW นะไม่ต้องคิดกันลึกชื่อเพจไม่ได้ทะลึ่งตึงตังอะไรนะ
ไม่ทะลึ่งก็แย่แล้วผมอ่านยังไงก็ Shark Shark Shark
โดยกติกาที่เราจะแข่งกันวันนี้นะฮะรอบที่เราเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรอบนี้เราแข่งกันเป็นเบอร์เกอร์แทนนะฮะโดยเบอร์เกอร์ที่เราใช้นะเป็นเบอร์เกอร์ของร้าน Criminal Burger นะฮะที่แปลว่าอาชญากรรมหน้าตาร้านเป็นยังไงเข้าไปดูกันเลยดีกว่าไหม
ที่นี่ Criminal Burger ครับกับผมเปาพีพีดีมครับนี่ร้านของผมเองครับเปิดมาได้นานแล้วแหละแต่ว่าเป็นการย้ายครั้งล่าสุดครั้งที่3แล้วย้ายมาอยู่ที่นี่ครับงามวงวาน2แยก3ครับผมเปิดจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงวันถึง1ทุ่มเสาร์อาทิตย์ปิดเมนูเด็ดของเราครับก็เป็น Criminal Burger ครับ Criminal Burger มันคือหมูเนื้อไก่รวมกันหมดเลยแล้วเป็นซอสไก่เฉพาะซอสเอลโพโลไก่เฉพาะเป็นซอสเผ็ดครับแล้วก็ซอสเนื้อกับซอสหมูเนี่ยเป็นซอสบาร์บีคิวทำเองหมดเลยของเราเป็นเบอร์เกอร์ homemade ทำเองครับซอสทำเองขนมปังทำเองเหลือแค่ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูก็จะครบทุกอย่างในองค์กรแล้วครับผมยังไงก็ฝากติดตามฝากมากินมาเสพมาชิลกันได้ที่นี่ครับวันนี้เมนูที่ใช้แข่งครับเขาก็แนะนำมาว่าเป็นทุกอย่างของร้านก็คือหมูเนื้อไก่แต่เราแยกมาเป็นไซส์เล็กให้พิเศษไซส์ครึ่งหนึ่งของที่ขายปกติไปดูกันดีกว่าว่า2คนนั้นจะกินกันได้สนุกขนาดไหนผมก็อยากรู้เหมือนกัน
แล้ววันนี้กะว่าจะชนะได้ไหม
วันนี้นะคิดว่าโป้งปั้นอ่ะสู้เราไม่ได้หรอกเพราะวันนี้ผมคัดมาอย่างดีเลยดูหุ่นแต่ละคนนะ
คัดไซส์
บอกเลยว่าคัดไซส์มานี่แบบหุ่นแบบสูสีโป้งปั้นเลยพี่รักคิดว่าวันนี้เอาชนะน้องได้ไหม
ไม่เขาบอกว่าเป็นแชมป์เนี่ยไม่ยากแต่รักษาแชมป์ก็ไม่ยากเหมือนกันสำหรับน้องๆนะ งงไหม
งงเลย
งงไหม
งงนะ
เราเป็นแชมป์ไอการรักษาแชมป์เนี่ยมันยากกว่าการที่เราจะเป็นแชมป์คือจะบอกว่าน้องๆแม่ง easy เดี๋ยวกูจะ GG ให้ดูไอ้สัส
มา5 4 3 2
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ยัง
เหรอ
ให้น้องเปิด
ครับคิวเข้าเฉย
อ๋อโอเค
ครับนี่ตอนนี้ได้มาแล้วเบอร์เกอร์ฝั่งละ50ลูกส่วนกติกาของเราในวันนี้นะครับ
กติกา
โอเคคือมีฝั่งละ50ใช่ไหมฝั่งพี่5คนฝั่งผม2คนแล้วเรามานับจำนวนที่ของใครเหลือน้อยกว่า
นับจำนวนเหลือใครเหลือน้อยกว่าคือชนะ
ใช่ครับซึ่งเบอร์เกอร์ของเขานะที่เขาเตรียมมาให้อันนี้เป็นเบอร์เกอร์แบบไซส์เล็กเป็นพิเศษของเขานะเพราะว่าสำหรับการแข่งขันแต่ก็จะมีทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งไก่แบ่งสองฝั่งเท่ากันฝั่งละ50ลูกหน้าตาก็ถือว่าน่ากินนะคือจะมีตัวซอสแล้วก็มีแบบมีพวกชีสมีพวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วย
แต่ไม่มีผัก
แต่ไม่มีผักเพราะเขากลัวเนี่ยแกงนู้นเขาตัวใหญ่ไม่กินผักกันเด็กอ้วนไม่กินผักไง
อ๋อเด็กอ้วนไม่กินผัก
บุลลี่พี่ตัวเองเหรอ
ก็ถามไม่พูดเขาถามว่าเกี่ยวอะไรอ่ะ
ใช้เวลากี่นาทีดีกว่า
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
คิดว่าหมดไหมพี่ครึ่งชั่วโมง5คนไม่หมดนี่อ่อนเลยนะ
พวกพี่ชนะนี่พี่ได้อะไรวะ
ถ้าพี่ชนะปุ๊บพี่อยากได้อะไร
พี่อยากได้อะไรจากน้องมา
ไป hang out สไตล์พี่สักวันหนึ่ง
มีสาวๆไหมครับ
มันก็มีปะปลายแหละ
ถ้าอย่างนั้นมึงยอมแพ้เลยนะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราแพ้
วันนี้เดี๋ยวจะล้างรถให้น้อง
กี่คัน
3 คันถือว่าตามนั้นนะถือว่ายอมเป็นเบ้วันหนึ่งคิดว่าจะเอาชนะพวกพี่ได้ปะ
โอ้สบายพี่ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้อีกแล้ว
ไม่เคยคิดว่าจะแพ้
บอกประวัติไปดิเคยแพ้พวกพี่เท่าไหร่
เฮ้ยตอนนั้นมันประมาณเท่าไหร่พวก110 200 150
แพ้ก๋วยเตี๋ยวเรือประมาณ5ชามรวม6ต่อ2ด้วยอันนี้มาแค่5
แต่พี่ยังภูมิใจอยู่แต่ว่าถ้าสมมติว่าวันนี้นะ
ครับ
พวกพี่กินเหลือมากกว่าเราอ่ะ
ครับ
10 ชิ้นขึ้นไปไอ้ไข่ต้มอยู่บ้านวะ
อยู่
เดี๋ยววีจะจุกไข่ต้ม เอาเปล่า
เอาพี่ เฮ้ยแบบนี้มีกำลังใจกินเลย
กล้าแบกน้ำหนัก500วันนี้
อันนี้คือแบกประมาณ300โล
สบายไม่ได้ชกมวยแข่งกิน
มา3 2 1ไปครับ
คำแรกมาคอเลย
ปั้นหมดไปแล้วลูกนึงนะครับ
ไม่เหมือนที่คิดวะ
โป้งหมดไปหนึ่งฮะ
เฮ้ยใจเย็น
คุยกันไว้ก่อน
ปลาลูกที่4นะครับ
คือมันยากกว่าที่คิดไปเยอะนะ โมใจเย็นปั้นปั้นปั้นเบาเบาเนาะ เวลาเหลือเยอะมันต้องรีบเราทำตามระบบเราไว้ สม่ำเสมอ
พี่นับด้วยพี่
สามมาเดี๋ยวแบก
เดี๋ยวแบกเอาหน่อย
ตอนนี้โป้งปั้น2คนกินไปแล้ว10 ลูกนะครับ
สูตรไหนเนี่ย
บดให้มันไม่แข็งนะ
ปกติแล้วเคยกินเบอร์เกอร์อย่างนี้บ่อยๆนะ มาปั้นป้องอ่ะป้องเคยกินนะเบอร์เกอร์อย่างเงี้ย ไม่ค่อยถนัด ป้านอ่ะป้านถนัดนะ กินไปกินไปขอเทคนิคการแข่งกินเบอร์เกอร์มีไหมมีไหม
ต้องกินน้ำ
ต้องกินน้ำช่วยป้านอ่ะ
ต้องกินน้ำครับ พี่นัทกิน10 ลูกแล้วครับพี่
4แล้วครับ
40ป่ะพี่
4 ลูกครับ อะไรมึงไงสัตว์ค่าเวลากูอ่ะ
ไม่ต่อมาครึ่งชั่วโมงเยอะไป
มันครึ่งชั่วโมงมันเยอะไปสำหรับเราอ่ะ
อ้าว
ทำไมป้าทำอย่างเงี้ย
พี่ออกมาต่อยของผม
เวลาผ่านไป5 นาทีครับ
ไอ้พวกนี้นะมีน้ำทุกคนเลย ไม่มีใครให้น้ำกูเลยลูกที่2เกือบตายอ่ะกูเกือบเนี่ย
ออกมาซ้อม
อ๋อวิ่งไปเอาซอส เพื่ออะไรพี่เดี๋ยวมันจะได้กินง่ายขึ้นใช่ไหม
ซอสเผ็ดสัตว์
เริ่มละฝั่งนี้เริ่มละตาเราละตาเราละเราปล่อยให้เขาแข็งไปก่อนตอนนี้สูตรของเราคือปล่อยให้เขาอิ่มก่อน แล้วเดี๋ยวเราให้ตามเก็บ เราถือว่าเบอร์เกอร์เขาทำมาอร่อยนะใช้ได้เลยนะแบบลูกเล็กๆเลยนะ กินดีกินดี ป้องว่าไงเรื่องนี้ป้อง
อืม
ไม่รับจำพี่เปาไว้แล้วเราเวลาพี่เปาก็ไปแข่งกับเรานะจำได้ไหมพี่เปาก็อยู่ในกลุ่มที่ไปกินครั้งนั้นด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือ
ผมก็ตอบมันแต่
ไม่คุยกับพี่เลยเหรอคุยพี่เลย
อร่อยเนื้อเขาอร่อยผมชอบเนื้อกับตัวซอสเขาอร่อยมาก
ซอสเขาเป็นไงซอสใช่ปะ
ไม่กลิ่นยี่หร่า
มีกลิ่นยี่หร่าปั้นอ่ะ
มีกลิ่นยี่หร่า
เฮ้ยตามอยู่ไอ้เหี้ยยังเล่นอยู่ไอ้วี
ไปมึงพี่ อธิบายหน่อยพี่ทำไมเปลี่ยนจาก Nightmare เป็น Shark Wow
คือเมื่อก่อนทำมอเตอร์ไซค์
ยาว
แล้วมีความรู้สึกว่าทำมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะมันแบบมันซ้ำกับช่องอื่นเยอะ ก็เลยมาเปลี่ยนอะไรอ่ะ <laughs> หลอกพูดดีกว่า ก็เลยมาเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่กลายเป็นแบบไปเที่ยวร้านเหล้ากลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครชอบแบบแนวเที่ยวกลางคืน เปิดวาร์ปผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ย ช่องเราอะคือจัดให้เลยอ่ะต่อไปตามพวกเองละทำไมตั้งชื่อว่า thefadd อ่ะปั้นคุยไปเลย
ก็เป็นแฝดนะพี่แค่นั้นแหละของผมอะสั้นๆเลย
2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 14 15 6คนละ8ลูกพวก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25 หาร 5
คนละห้า
คนละ 5มึงไงสัตว์มันต้องมีคนนึงอะโกงที่กินมาตอนนี้เกินโควต้าพี่แล้วนะ ยืนอยู่6หรือ7เนี่ยประมาณนี้
7 7 7เลย
อ่ะถ้ามึงเจ็ดถ้ากินกันเยอะขนาดนี้ชนะนานแล้วเนี่ย
ไหนๆก็เป็นนักกินจุแล้ว อันนี้อยากรู้ ในการแข่งกินเนี่ย เมนูอะไรที่ว่ากินยากที่สุด
ของเผ็ดนะพิซซ่าเพราะว่าของเผ็ดกับพิซซ่ากินยาก
พิซซ่ากินยากกว่าเบอร์เกอร์เหรอ
พวกขอบหนาๆอะไรพวกนี้ครับ
แข็งๆของแข็งๆอ่ะ
แล้วเบอร์เกอร์นี่ไม่หนา
มันขนมปังมันนุ่ม
อ๋อ
พี่นัทยกมือขออีก10 ลูกครับ
ไม่ใช่เฮียบอกกูยอมแล้ว ไม่ไหว
อันนี้คือยอมเลย
กูไม่ได้จริง
เฮ้ยพี่เหลือเวลา10 นาที
เอามาแดกไม่ได้จัด
ตอนนี้โป้งปั้นเหลือแต่ขนมปังแล้วนะครับ
เอางี้ไหมเราวางของเราแล้วช่วยน้องกินไหมให้มันจบเร็วที่สุด
ทั้งหมดอ้าปากนะครับ ฝั่งนี้ยอมแพ้แล้วเนาะเวลา
หมดเวลาแล้วไม่ใช่เหรอ
เหลือ7 นาทีครับ
ถ้าสมมติว่านะตอนนี้เลยใน7 นาทีถ้าผมกลับไปกินหมดอ่ะชนะไหม
ไม่ชนะ
มันไม่กินตอนแรกอยากกินหมด ตอนแรกอยากกินหมดเลย
โอเคครับ กินไปทั้งหมด
22 นาที 58 วิ
ครับผม
พอพี่เหลือกี่ลูกนะก่อนเนี่ย
2 4 6 8 10 12 14 16 17 ลูก
ก็ประมาณนี้วันนี้ก็คือแข่งกันสนุกสนุกแล้วเดี๋ยวก็ฝากติดตาม EP ที่เราจะไปกินไป hang out พี่เขาด้วย เป็นพี่เปาครับฝากร้านก่อนปิดคลิป
โอ้โหเหี้ย ยืนมองตรงนู้นกูนึกว่ามันเหลือประมาณแค่นี้นะตอนที่เห็นโอ้โหขอบคุณทุกคนครับ ร้านเราอยู่ที่งามวงวาน2แยก 3 ครับผมมากันได้ครับ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงถึง1ทุ่มครับเสาร์อาทิตย์ปิดไปเล่นคอนเสิร์ตครับ ติดตามได้ใน IG ร้าน Criminalburger Facebook Criminalburger ครับ หรือ add ไลน์ Criminalburger ก็ได้ครับ
งั้นเราปิดคลิปเลย โอเคไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พร้อมไหม
อ่ะไป
ไม้แจกผ้า
นี่ครับพี่ รบกวนด้วยนะพี่คันนี้โป้งปั้นไม่ได้ล้างมานานแล้วพี่
ครับอะไรนะอิ่มต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย
คันนู้นด้วยป่ะครับ
อ๋อได้พี่ ของเคมหมดเลยนี่ แต่ตัวนั้นเวตัวนั้นหน่อย ขบวนนู้นหน่อยเวบนหลังคา
ไอ้สัตว์ เอาไป